ประเพณีสงกรานต์ล้านนา หรือปี๋ใหม่เมือง ประเวณีปี๋ใหม่เมือง คือประเพณีก๋านเริ่มต้นศักราชใหม่ของจาวล้านนา ปี๋ใหม่เมืองก๋ำหนดเอาจุดตี้พระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ จาวล้านนาถือเอาเดือนเมษายน หรือเดือน 7 เหนือ เป๋นเดือนเปลี่ยนศักราชใหม่ ฮ้องกั๋นว่า ปี๋ใหม่เมือง โดยแก่นแท้ของประเพณีนั้นหมายถึง ก๋านเปลี่ยนผ่านของปี๋เก่าเข้าสู่ก๋านเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตี้จะต้องชำระล้างจิตใจ๋หื้อสะอาด สลัดเสียจากความเศร้าหมอง ละทิ้งสิ่งบ่ดีงามในปี๋เก่า และประกอบพิธีกรรมต่างๆ ทำบุญเสริมดวงชะตาราศี เพื่อหื้อเป๋นสิริมงคลแก่ชีวิต ดังนั้น ปี๋ใหม่เมืองของจาวล้านนา จึงบ่ใจ้เพียงแค่เล่นสาดน้ำเพื่อความสนุกสนาน แต่เป๋นกุศโลบายนำไปสู่ก๋านชำระล้างสิ่งหมักหมมภายในบ้านเรือน และสิ่งที่ขุ่นข้องหมองใจ๋ สิ่งบ่ดีงามภายในจิตใจ๋ของตนหื้อออกไปหมดสิ้น และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำแต่สิ่งดีงาม โดยผ่านกิจกรรมต๋ามวันต่างๆ ดังนี้ วันสังขารล่อง เป๋นวันสุดท้ายของปี๋ต๋ามคัมภีร์โหราศาสตร์ วันนี้คนล้านนาจะตื่นแต่เช้าตรู่ จุดสะโบก ยิงปืน เพื่อขับไล่เสนียดจัญไร หื้อไหลล่องไปกับปูสังขาร ย่าสังขาร ซึ่งก็คือก๋านตี้เวลาล่วงผ่านไป วันนี้ทุกคนจะต้องทำความสะอาดบ้านเรือน ตี้นอนหมอนมุ้ง วัดวาอาราม หื้อสะอาดหมดใส และพากั๋นสระเกล้าดำหัวตั๋วเก่า ด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อย วันเนาหรือวันเน่า เป๋นวันตี้สองของวันปี๋ใหม่ วันนี้ตางโหราศาสตร์เปิ้นเจื้อว่า พระอาทิตย์ยังเนาอยู่ระหว่างราศีมีนและราศีเมษ จึงเป๋นวันตี้บ่ส่งเสริมมงคล วันนี้จึงเป๋นวันแต่งดาทำอาหารขนม ตี้ทำในก๋านทำบุญ มีกิจกรรมขนทรายเข้าวัด ตัดช่อตุงปี๋ใหม่ และวันนี้หื้ออู้ในสิ่งดีๆ หากใผด่าทอว่าฮ้ายหื้อกับคนอื่น เจื้อว่าปากจะเน่าเหม็นไปตลอดปี๋ วันพญาวัน หรือวันพญาวัน เป๋นวันตี้สามของประเพณี วันนี้เป๋นวันเถลิงศกเริ่มต้นปี๋ใหม่ วันนี้มีกิจกรรมแต่เช้าตรู่ ตานขันข้าว คือก๋านถวายอาหารหื้อแก่ผู้ล่วงลับ ถวายตุงช่อกองเจดีย์ทราย สรงน้ำพระพุทธรูป พระธาตุเจดีย์ ดำหัวผู้สูงอายุ ป้อแม่ ครูบาอาจ๋ารย์ ถวายไม้ค้ำสี หรือไม้ค้ำต้นโพธิ์ วันปากปี๋ เป๋นวันตี้สี่ของประเพณี วันนี้จะมีพิธีกรรมสืบชะต๋า สงเคราะห์หมู่บ้าน ปัดสิ่งบ่ดีออกจากหมู่บ้าน หื้อทุกคนอยู่ฮ่วมกั๋นอย่างสงบสุข มีก๋านจุดเตียนลดเคราะห์ รับโชค สืบชะต๋า และวันนี้กู้บ้านจะต้องแก๋งบ่าหนุน เพราะเจื้อว่าแก๋งบ่าหนุนจะช่วยอุดหนุนค้ำชูดวงชะต๋าชีวิตไปตลอดปี๋ ประเพณีปี๋ใหม่เมืองของคนล้านนา แท้จริงแล้วเป๋นกุศโลบายตี้สอดคล้องเหมาะสมกับกาลเวลา เป๋นประเพณีตี้งดงาม รื่นเริง สนุกสนาน สร้างความสมัครสมานสามัคคี เกิดความสุขอบอุ่นในครอบครัวและสังคม เป๋นก๋านเตือนตนสำรวจตั๋วเก่า หื้อละทิ้งสิ่งบ่ดีบ่งาม ชำระล้างจิตใจ๋หื้อผ่องใส เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ พร้อมความดีงาม ความเป๋นสิริมงคล โดยผ่านกิจกรรม พิธีกรรมต่างๆ ตี้บ่ใจ้เพียงแค่ความสนุกสนานจากก๋านสาดน้ำ หรือก๋านดื่มของมึนเมา จ๋นเกิดก๋านทะเลาะวิวาท ดังนั้น เฮาจึงควรช่วยกั๋นหื้อความหมาย และรักษาประเพณีปี๋ใหม่ของคนล้านนาตี้ถูกต้องดีงาม เพื่อสืบสานประเพณีล้านนาหื้อยั่งยืนต่อไป